สำหรับดนตรีเนาะที่ใช้ฟ้อนนางแก้วนี้จะเป็นต้นฉบับเนาะหรือว่าเป็นดนตรีลาวเดิม ที่ใช้ในการฟ้อนนางแก้วสำหรับบทฟ้อนนี้เป็นบทฟ้อนที่หาชมได้ยาก บ่แม่นว่าท่านได้ที่ไปประเทศลาวเป็นหลวงพระบางแล้วจะได้เห็นบทฟ้อนนี้เลยเนาะแม่น เป็นไปได้ยาก ฉะนั้นในมื้อนี้ แม่นได้มาเทิงที่เนาะให้แก่สาวนครพนม ได้ติดตามรับชมการฟ้อนนางแก้ว สำหรับการฟ้อนนางแก้วนี้เกิดขึ้นครั้งทำอิฐ ตั้งแต่สมัยพระเจ้าฟ้างุ่ม สำหรับพระเจ้าฟ้างุ่มนี้เป็นเจ้าชีวิตองค์ทำอิฐเนาะหรือว่าเป็นเจ้าชีวิตองค์แรกของ อาณาจักรลาวล้านช้าง และพระมเหสีของเจ้าฟ้างุ่มแม่นได้มีชื่อว่านางแก้ว นางแก้วกิ่งหยาเนาะเป็นพระมเหสีของพระเจ้าฟ้างุ่ม ซึ่งเป็นเจ้ามหาชีวิตองค์ทัพอิฐ ของอาณาจักรลาวล้านช้าง ฉะนั้น บทฟ้อนนี้แม่นได้ ฟ้อน เพื่อรับใช้ให้แก่ในพระราชวังของอาณาจักรลาวล้านช้างในเมื่อก่อน ฉะนั้นจึงใส่ชื่อ ภรรยาหรือว่าใส่ชื่อของพระมเหสีเนาะของเจ้ามหาชีวิตองค์ธรรมิของลาวก็คือเจ้าฟ้างุ่มเลยใส่ชื่อว่านางแก้วนั่นเอง สำหรับบทฟ้อนนางแก้วนี้ แม่นมีความเป็นมานี้แม่น ไล่กว่า600 ปี เนาะไล่กว่า600 ปีมาแล้วสำหรับบทฟ้อนบทนี้ ซึ่งในเมื่อก่อนเป็นฟ้อนทับไซในแต่พระราชวัง ของเจ้ามหาชีวิตเท่านั้น ปีหนึ่งฟ้อนเพียงแต่สองครั้งเท่านั้น ครั้งที่หนึ่งก็คือ งานสงกรานต์เนาะครั้งทำอิฐก็เป็นงานสงกรานต์ และก็ครั้งที่สอง ครั้งที่สองนี้จะเป็นบุญนมัสการพระธาตุหลวง บุญนมัสการพระธาตุหลวง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของประเทศลาวของพวกเราปีหนึ่งฟ้อนเพียงแต่สองครั้งเท่านั้น ซึ่ง บรรดาท่านที่ได้เห็นในปัจจุบันนี้ ก็คือการฟ้อนนางแก้วบูชาผมสีหน้าเนาะซึ่งเป็นการบูชาทั้งสี่ทิศ มีทิศเหนือ ทิศใต้ทิศตะวันออกและก็ทิศตะวันตก ซึ่งเป็นการบูชาที่สี่ทิศก็คือการบูชาผมสีหน้า เพื่อให้แก่ประชาชนนั้นได้อยู่เย็นเป็นสุข ให้ทุกข์ให้ฮ้อนมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง เพื่อเป็นการบูชาทั้งสี่ทิศนี้ให้มาช่วย ให้ประชาชนหรือว่ามวลชนมีแต่ความมั่งมี เนาะซึ่งในปัจจุบันนี้มันกำลังบูชาผมสีหน้าอยู่ สำหรับบทฟ้อนนี้จะเป็นบทฟ้อนที่มีความนิ่มนวล มีความอ่อนซ้อย ที่แสดงให้เห็นว่า หลวงพระบาง เป็นคนที่นิ่มนวล อ่อนหวาน เนาะเพื่อแสดงให้เห็นว่าเป็นคนที่นิ่มนวลอ่อนหวานแข็งแข็งแต่บ่แข็งกระด้างแม่หญิงหลวงพระบาง ฉะนั้นในมื้อนี้เนาะทางทีมงาน หลวงพระบางเมืองมรดกโลกของพวกเราแม่ได้เป็นเกียรติรับการเชื้อเชิญ จากองค์การภาครัฐ ของนครพนม ที่ได้เป็นเกียรติในการเชื้อเชิญเข้าร่วม บูชานมัสการพระธาตุหลวงกับพระธาตุพนมเนาะใน ปีนี้ สำหรับการฟ้อนนางแก้วแม่นมีอยู่ทั้งหมด เก้าท่าเนาะเก้าท่าด้วยกัน การฟ้อนนางแก้ว ท่าที่หนึ่งก็คือ พญาเดินดิน พญาเดินดินเนาะท่าที่หนึ่งที่ประธานได้เห็น ซึ่งเป็นการที่แสดงให้เห็นความเจริญรุ่งเรืองความมั่งมีทางด้านศิลปะ และก็ทางด้านศาสนา ก็คือศาสนาพุทธเนาะ
พื้นเลยอ่ะ โอ้
บางนิดเดียว
เขาไม่เห็นได้ลงผิวเลยเนาะ เป็นไทยไม่ได้
ต้องลงอ่ะ
และสำหรับในปัจจุบัน ก็คือการฟ้อนนางแก้ว สำหรับการฟ้อนนางแก้วที่ได้ทำการฟ้อนหรือว่าทำการแสดงให้แก่ทุกท่านได้รับชมในปัจจุบันนี้ ก็คือการฟ้อน เพื่อแสดงให้แก่เจ้ามหาชีวิตแห่งอาณาจักรลาวล้านช้างในเมื่อก่อนได้ส่ง และก็มีแต่อยู่ในพระราชวังเท่านั้นเนาะขอย้ำอีกครั้งหนึ่งบางท่านอาจจะฟังบ่เข้าใจเกี่ยวกับสำเนียงหลวงพระบางที่ข้าพเจ้าได้เว้าในปัจจุบันนี้ ฉะนั้นถ้าว่าท่านได้เนาะหากฟังเข้าใจสำเนียงหลวงพระบางกับข้อความช่วยเหลือบอกต่อๆให้ผู้ที่ฟังบ่เข้าใจ ซึ่งข้าพเจ้าก็พยายามเว้าช้าเต็มที่เนาะแต่ว่าความเป็นจริงแล้วจะเว้าไวกว่านี้แต่ว่าในมื้อนี้เนาะแม่นจะเว้าช้าที่สุด เพื่อให้แก่ทุกท่านได้เข้าใจและก็เพื่อที่จะได้สื่อถึงความหมายของการฟ้อนนางแก้ว ให้แก่ทุกท่านได้ชมอยู่ในปัจจุบันนี้ ฉะนั้นเราจะยกตัวอย่างเกี่ยวกับท่าฟ้อนนางแก้วให้กับทุกท่านได้รู้จัก ท่าที่หนึ่งก็คือพญาเดินสำหรับท่าที่สองก็คือท่าผมสี่หน้าบูชาสี่ทิศดังที่ได้รับส่งจบลงไปในเมื่อกี้ และสำหรับท่าในปัจจุบันนี้ก็คือท่าสำหรับท่าที่ฟ้อนอยู่ในปัจจุบันนี้ก็มีชื่อว่าท่าพิสมัยโยนม่อนเนาะและต่อไปจะเป็นท่าพระม่อนเท้า และต่อไปท่าพระม่อนเท้าเนาะและต่อไปจะเป็นท่ากินนรอนเลี้ยงถ้ำท่าต่อไปจะเป็นท่าห้องลีลาเนาะ
ก็เหมือนถ้าแม่บท
และก็ท่าที่7จะเป็นท่าพระรามเดินดงและก็ยังมีหลายๆท่าเนาะที่จะได้ทำการแสดงให้แก่ทุกท่านได้รับชมอยู่ในขณะนี้ ทั้งหมดแม่นรวมมี9ท่าเนาะสำหรับการฟ้อนนางแก้วสำหรับการฟ้อนนางแก้วนี้จะเป็นการฟ้อนต้นฉบับหรือว่าเป็นการฟ้อนทำอิฐเนาะอยู่ที่อาณาจักรลาวล้านช้าง ซึ่งในมื้อนี้ทางอาณาจักรลาวล้านช้างเนาะก็คือล้านช้างซึ่งได้เข้าร่วมทำการแสดงอยู่ที่บุญนมัสการพระธาตุพนมในปีนี้แม่ได้เอาบทฟ้อนน แก้วขึ้นถวายสักการะพระธาตุพนม และก็เป็นการอวยพรแสดงถึงความมั่งมีให้แก่บรรดามวลชนชาวนครพนม จงมีแต่ความมั่งมี มีแต่ความอยู่เย็นเป็นสุข และสำหรับในมื้ออื่นเนาะ ถ้าว่าเป็นภาษาไทยก็คือวันพรุ่งนี้ จะได้มีการแสดงจากศิลปะล้านช้างของพวกเราที่จะได้มาทำการแสดงอยู่ที่ต่อหน้าพระธาตุพนม มีการแสดงอยู่ 6 ชุดด้วยกัน เริ่มตั้งแต่ 17 โมงเนาะ หรือว่า 5 โมงแลง 5 โมงแลงเนาะ หรือว่า 17 โมง แม่นจะได้มีการแสดง สะนั้น ในมื้ออื่นจะเป็นการแสดงที่ครบชุด เป็นการแสดงที่ยิ่งใหญ่ของล้านช้าง ที่จะได้ทำการแสดงให้แก่มวลชนหมดทุกท่าน ได้เห็นความอ่อนช้อย ความงดงามของหลวงพระบางเมืองมรดกโลก สะนั้นเนาะ หลวงพระบางเมืองมรดกโลก หลายๆท่านคงที่จะคุ้นหูกันดี คันเว้าเถิงเมืองมรดกโลกที่มีความมั่งมีทางด้านพุทธศาสนาแล้ว ก็ต้องแม่นหลวงพระบาง ซึ่งได้รับเป็นเมืองมรดกโลกจากองค์การยูเนสโก เป็นเวลา 20 ปีมาแล้ว เป็นเวลา 20 ปีมาแล้วเนาะ สำหรับองค์การยูเนสโกที่ได้มอบเมืองมรดกโลกให้แก่หลวงพระบาง สะนั้นในท้ายปี 2015 ในท้ายปี 2015 แม่นอยู่ในต้นเดือนธันวาเนาะ แม่นจะได้มีการเฉลิมฉลองมรดกโลกอยู่ที่หลวงพระบาง ด้วยความยิ่งใหญ่อลังการ สะนั้นกาขอเชื้อเชิญ ขอเชิญทุกๆท่านไปร่วมงานเฉลิมฉลองมรดกโลกอยู่ที่หลวงพระบาง ในท้ายปี 2015 นี้ แม่นท่านจะได้ตื่นตาตื่นใจ และจะได้เห็นความอลังการ รุ่งเรืองทางด้านศาสนา รุ่งเรืองทางด้านวัฒนธรรมอยู่ที่หลวงพระบางอย่างแน่นอน อย่าลืมกันแล้วกันในท้ายเดือนธันวา สะนั้นในมื้ออื่นเนาะ การแสดงของพวกเรา การแสดงของพวกเราในมื้ออื่นหรือว่าพรุ่งนี้แม้จะมีการแสดงฟ้อนดวงจำปา เป็นการแสดงทำอิฐ และก็มีการแสดงเหล่าสู้มวลซืนหรือว่าเผ่ามงมวลซืน การแสดงมิตรภาพเหล่าไทย และก็มีการแสดงขับภูมิล่วงพระบางเนาะซึ่งเป็นขับท้องถิ่นของโลกพระบางอย่างแท้จริง และก็มีการแสดงฟ้อนยักษ์ ฟ้อนหลิง ฟ้อนนางแก้ว ที่จะได้ทำการแสดงในมื้ออื่นให้แก่ทุกท่านได้รับชม
เน็บกิน เน็บกิน เก่ามากเลยเป็นไปเบิด
ไปเจ็บหัวเข่า
กินน้ำมันตาปลาเนี่ย บ่แม่นน้ำมันตาปลาน้ำมันปลา เช้าโอ้ยเหียนมาสิพา เช้า
ขวดเท่าไหร่
3 ขวดพัน
ซื้อเลย
เคยเหียนขาย
เหียน
เออ
ขาย
เราสั่งให้แล้วมันเป็นขายเราก็สั่งมากินแต่เราจะไปเรา เข้าใจบ่
3 ขวดพัน
3 ขวดพันขวด350เลย เราสั่งน้ำมันปลาเราไปถามเราสักคน เช้าอย่างนั้น เราจึงสินัดเรามา จึงสินัดเรามา
เนี่ย
แม่คน
เจ้าเนาะสำหรับการแสดง ฟ้อนนางแก้ว ซึ่งจะใช้เวลาประมาณ 30 นาที ซึ่งเป็นการฟ้อน สักการะให้แก่พระธาตุพนม เพื่อให้พระธาตุพนมนี้เนาะ จงปกปักรักษา ชาวนครพนม จงมีแต่ความอยู่เย็นเป็นสุข มีแต่ความหั่งมี และก็มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ในหน้าที่การงาน และก็มีแต่ความร่ำรวยเนาะสำหรับ ชาวนครพนมและก็ทุกท่าน ที่ได้เข้าร่วมในพิธีสักการะพระธาตุพนม ในปี 2558 นี้ ฉะนั้นเนาะได้หลายท่านอาจจะยังบ่ทันรู้เกี่ยวกับ การฟ้อนนางแก้ว สำหรับการฟ้อนนางแก้วนี้จะบ่ได้เป็นการฟ้อนที่มีความคึกคืน แต่ว่าเป็นการฟ้อนที่มีความหมายทางด้านศาสนา และมีความหมายทางด้าน วัฒนธรรมของชาวลาว ก็คือชาวหลวงพระบาง สำหรับอยู่ที่ประเทศลาวของพวกเราแล้ว ผู้ที่นำศาสนาพุทธเข้ามา ก็คือเจ้ามหาชีวิตองค์แรกองค์ทำอิฐของอาณาจักรลาวล้านช้าง ที่มีชื่อว่าเจ้าฟ้างุ่ม หรือชื่อเต็มๆของเจ้าฟ้างุ่มก็คือพญาฟ้าล่าธรณีศรีสัตนาคณหุต ถ้ามาแปลเป็นภาษาลาวแล้วก็คือ เป็นเจ้ามหาชีวิตลูกชายหล้าแห่งอาณาจักรลาวล้านช้าง ถ้าเราแปลเป็นภาษาลาว ถ้าเราเป็นภาษาบาลีก็คือพญาฟ้าล่าธรณีศรีสัตนาคณหุต คณหุตแปลว่าช้างเนาะ ฉะนั้นเมื่อเจ้าฟ้างุ่มนำเอาศาสนาพุทธเข้ามาประเทศลาวแล้ว แม่นได้มีศิลปะเข้ามาพร้อมๆกับศาสนาพุทธ ก็คือการฟ้อนนางแก้ว ซึ่งเป็นบทฟ้อนทำอิฐที่ว่าเกิดขึ้น อยู่ที่ลาวของพวกเรา และใส่ชื่อบทฟ้อนนี้ตามชื่อของพระมเหสีของเจ้ามหาชีวิต ก็คือนางแก้วเก่งหยาเนาะเป็นพระมเหสีของ เจ้าฟ้างุ่มฉะนั้นจึงใส่บทฟ้อนนี้มาเป็นบทฟ้อนนางแก้ว ซึ่งได้ฟ้อนถวาย ฟ้อนถวายอยู่เพียงแต่ใน พระราชวังหรือว่าพระราชสำนักของเจ้ามหาชีวิตเท่านั้น ปีหนึ่งมีเพียงแต่สองครั้ง ฉะนั้นในมื้อนี้เนาะ ชาวหลวงพระบางเมืองมรดกโลกก็คือชาวลาว แห่งล้านช้าง แม่นได้มีความปิติยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับการเชื้อเชิญ จาก การนำขั้นเทิง ของ นครพนมที่ได้เชิญเอาศิลปะเพื่อเข้าในขบวนแห่ และเข้าในการแสดงเพื่อสักการะให้แก่ทาง พระธาตุพนม ฉะนั้นหลายท่านก็คงที่จะเข้าใจแล้วเนาะเกี่ยวกับการฟ้อนนางแก้วนี้ ฉะนั้นเนาะแม่จะให้กับทุกท่านได้ชมการฟ้อนนางแก้วต่อเลยเกี่ยวกับการฟ้อนที่มีความนิ่มนวลอ่อนหวานแห่งศิลปะล้านช้าง ฉะนั้นการบรรยายกับข้อหยุดเพียงเท่านี้ก่อนเนาะให้กับทุกท่านได้ชมการแสดงอย่างเต็มที่ กับบทฟ้อนนางแก้วขอขอบใจ
สวยงามมากครับ ตบมือให้กำลังใจอย่างแรงเลยครับผมอ่อนช้อยสวยงาม เชื่อว่าหลายๆท่านยังไม่เคยได้ชมนะครับแม้แต่ผมเองก็เพิ่งได้ชมเป็นครั้งที่สองเองครับ นะครับการแสดงทั้งหมดในวันนี้ก็จบ ด้วยการฟ้อนนางแก้วนะครับ ซึ่งได้รับความร่วมมือจากนะครับผม แขวงหลวงพระบาง โดยท่าน